อย่าคิดต่อนำเขาคนนั้น บอกใจทุกวันจนเหนื่อยใจ ก็ยังลืมเขาบ่ได้อีหลี ฝืนใจให้ลืมความหลัง แต่หากยังตกค้างอยู่ตรงนี้ พยายามทุกที แต่เบิดวิธีแล้วน้อ ยังคิดฮอดเขาคนนั้น อ้ายยังคิดฮอดแฟนเก่า อยากจบแต่เจ็บบ่เซา ส่อยให้อ้ายลืมเขาได้บ่ ทดแทนสิ่งที่หาย ในใจบ่เคยท้อ ส่อยสานต่อความฮักที่มันขาดไป ส่อยให้อ้ายลืมเขา ให้ความเหงาเบาบางกว่านี้ หากน้องมีวิธี สิส่อยบ่น้อยก็หลาย ความหวังของการหลุดพ้น น้องคือคำตอบสุดท้าย ถึงสิยากปานใด อย่าฟ้าวถอดใจเด้อสาว บ่อยากให้น้องเป็นภาระ แต่อ้ายบ่มีวิธีอื่น ติดอยู่กับความขมขื่น บืนขึ้นจากเขา หัวใจห่างๆ อ้ายนี้ สิมีค่าบ่น้อ น้องสาว คันส่อยให้อ้ายเซาเหงา คันส่อยให้อ้ายลืมเขา สิบรรจุเจ้า เข้าเฮ็ดหน้าที่เบิ่งใจ เหงา อ้ายมีเจ้าคอยเคียงข้าง เจ็บ อยากให้เจ้ามาเบิ่งแผล มาเว้าพอให้ห่วง มาตั๋วพอยิ้มแหน่ ให้ความอ่อนแอมันเบิดไปจากหัวใจ ส่อยให้อ้ายลืมเขา ให้ความเหงาเบาบางกว่านี้ หากน้องมีวิธี สิส่อยบ่น้อยก็หลาย ความหวังของการหลุดพ้น น้องคือคำตอบสุดท้าย ถึงสิยากปานใด อย่าฟ้าวถอดใจเด้อสาว ถึงสิยากปานใด ต้องส่อยให้อ้ายลืมเขา